ปัจจุบันนี้นะคะมหาวิทยาลัยจีนนะคะจะมีภาคจีน ภาคอินเตอร์ แล้วก็ภาค 2 ภาษานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบางมหาวิทยาลัยจะมีพวกภาคภาษาอิตาเลียน ฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นส่วนน้อยเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยจะมี 2 แบบภาคจีนภาคอินเตอร์ แล้วก็แบบที่ 3 ก็จะเป็น bilingual ที่มันก็มีอยู่แต่ว่าก็มีน้อยเหมือนกันนะคะ ภาคจีนนะคะก็คือความจริงแล้วเนี่ยมีความยากกว่าภาคอินเตอร์ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสาขาภาคจีนนะคะจะเรียนกับนักเรียนจีน ซึ่งก็มีการเกี่ยวโยงกับที่บอกไปว่าประเทศจีนเนี่ยถ้าจะเรียนมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจีน จะต้องมีการสอบเกา考เพราะฉะนั้นนักเรียนที่มาเรียนมหาวิทยาลัยที่นักเรียนไทยไปเรียนส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นมหาลัยชั้นนำเนี่ยเป็นเด็กที่เก่งมากๆเลย แล้วถ้าสมมติว่าเราไปเรียนกับเด็กจีนเนี่ยแล้วเราแบบภาษาแม่ของเราไม่ใช่ภาษาจีนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความยากค่อนข้างสูงโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์เพราะว่าคณิตศาสตร์ของจีนเนี่ยก็คือไปไกลมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางสาขานะคะก็จะเป็นการเรียนแบบที่เป็นนักเรียนต่างชาติเรียนด้วยกัน เช่น ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นพวกภาษาจีนและวรรณกรรม หรือว่าภาษาจีนธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นสาขาที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะแยกออกมาให้เด็กต่างชาติเรียนด้วยกัน มันก็จะง่ายหน่อยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีบางมหาลัยที่แบบมีสาขาบริหารธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นเด็กต่างชาติเรียนด้วยกัน สิ่งที่เราสามารถทำได้เนี่ยก็คือเราสามารถเช็คดูนะคะว่าบางมหาลัยเขาจะเขียนบนเว็บไซต์เลยว่าแบบสาขานี้แบบเด็กต่างชาติเรียนด้วยกัน แล้วก็อีกวิธีหนึ่งในการดูก็คือว่าถ้าเป็นสาขาที่อยู่ภายใต้国际教育学院นะคะหรือว่า International Education นะคะมันก็จะแปลว่าเป็นสาขาที่เด็กต่างชาติเรียนด้วยกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอี้มีเคสด้วยเนาะที่นักเรียนอ่ะเขาแบบเป็นเด็กที่ที่บ้านพูดภาษาจีนนะคะแต่ว่าเป็นคนไทยที่เกิดที่ไทยเนาะแต่ว่าแบบมีพ่อหรือแม่นี่แหละเป็นคนจีนนะคะแล้วก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็ไปเรียนcomputer science นะคะที่华南理工大学เป็นภาคจีน ซึ่งตอนแรกอ่ะอี้ก็ไม่แนะนำว่าแบบบอกว่ามันมีความยากนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็บอกว่าที่บ้านเขาพูดภาษาจีนอยู่แล้วมันไม่น่ายากอะไร แต่พอไปเรียนแล้วหนึ่งเทอมเขาขอย้ายเลยเพราะเขาบอกว่าแบบมันยากเกินไปแล้วแบบภาษาจีนก็ยากแล้วคณิตศาสตร์ก็ยากด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหน้าที่ของพี่แนะแนวอะค่ะก็คือสามารถที่จะบอกให้นักเรียนเขารู้ว่าสถานการณ์ตามจริงแล้วมันเป็นยังไงแล้วให้น้องเขาอะก็ตัดสินใจด้วย เราไม่ได้แบบบังคับว่าเอ้ยน้องแบบเรียนภาคจีนไม่ได้นะแต่ว่าเราต้องวาดภาพให้เขาเห็นนะคะว่ามันยากกว่าอะไรเงี้ยค่ะคะแนนในการยื่นนะคะส่วนใหญ่แล้วอะถ้าเป็นภาษาจีนธุรกิจอะค่ะก็จะมีประมาณ HSK 4ถ้าเราแบบต้องการแบบโดยรวมเลยไม่ดูแบบเป็นเคสรายเคสเนี่ยถ้าคำตอบที่ถูกต้องก็คือจะเป็น HSK 4 ตอนนี้เริ่มมีมหาลัยหลายแห่งที่แบบดู HSK 5 เขาก็จะดูด้วยว่าสาขาที่นักเรียนจะเรียนเนี่ยเป็นสาขาอะไร ถ้าเป็นสาขาพวกแบบวิศวกรรมศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ HSK 4 ก็จะมีตัวเลือกเยอะหน่อย แต่ถ้าเป็นสาขาภาษาจีนและวรรณกรรมหรือสาขาที่ต้องใช้ภาษาจีนเยอะๆแบบประวัติศาสตร์มนุษยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องใช้ HSK 5 ส่วนใหญ่ ถ้า HSK 4 ก็มีแต่ว่าอาจจะต้อง drop อันดับมหาวิทยาลัยลงมานะคะ บางมหาวิทยาลัยนะคะ ถ้าเป็นสาขาภาษาจีนธุรกิจเนี่ยไม่ต้องมี HSK ก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็บางมหาวิทยาลัยก็คือใช้ HSK 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่านักเรียนที่ไม่มีความสามารถทางภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนเพิ่งเริ่มเรียน แล้วแบบภาษาจีนยังไม่ได้แข็งขนาดนั้น ก็สามารถแนะนำให้น้องเรียนภาษาจีนหรือภาษาจีนธุรกิจในมหาวิทยาลัยที่แบบรับแค่ HSK 3 หรือว่าแบบรับเด็กที่ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนก็ได้นะคะ ซึ่งมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มรับ HSK 6 แล้วนะคะ ต่อมาจะเป็นภาคอินเตอร์นะคะ ภาคอินเตอร์เนี่ยก็คือว่าใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการสอนก็คือเรียนกับเด็กต่างชาติ มีแค่มหาวิทยาลัยบางแห่งเท่านั้นนะคะ ที่ให้นักเรียนต่างชาติเรียนรวมกับเด็กจีน จะเป็นมหาวิทยาลัยที่เขาทำร่วมมือกับต่างประเทศอะค่ะ อย่างเช่น 上海交通 University of Michigan 学院ก็คือ College of Michigan นะคะ ที่มันเป็น co กันนะคะ แล้วก็มีชีอันเจ้าทงลิเวอร์พูล นอตติงแฮมหนิงโปนะคะดูคุนชัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นมหาลัยที่เขาทำร่วมมือกับต่างประเทศ ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยแบบนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายจะแพงมากๆนะคะ แพงกว่าแบบราคาทั่วๆไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเด็กต่างชาติก็ได้เรียนกับเด็กจีนด้วยนะคะ ซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องทุนนะคะ แล้วก็อยากได้ความเป็นอินเตอร์จริงๆ เพราะว่าภาคอินเตอร์ของมหาลัยที่ co กับต่างชาติเนี่ยก็จะมีความอินเตอร์ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องการเด็กจีนแบบต้องการมีเพื่อนคนจีนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถแนะนำมหาวิทยาลัยพวกนี้ได้นะคะ ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นแบบไม่ได้ co กับต่างชาติอะค่ะ ต่างประเทศเนาะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบเด็กต่างชาติเรียนรวมกับเด็กต่างชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าภาคจีนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือเรียนกับคนจีน ถ้าเป็นภาคอินเตอร์ส่วนใหญ่เรียนกับคนต่างชาติ แต่ว่าจะมีแค่บางเคสเท่านั้นที่เด็กต่างชาติกับเด็กจีนเรียนรวมด้วยกันนะคะ